สวัสดีครับ ผมนายสุทิวัส ส้มทอง รหัสนิสิต 63366899 คำสั่งการวนรอบ Loop เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการวนรอบ ทำให้เราสามารถเขียนคำสั่งเพียงชุดเดียว แต่สามารถใช้งานได้ซ้ำๆกันหลายครั้งตามสภาพเงื่อนไขที่กำหนด ในภาษา C มีคำสั่งการวนรอบให้เลือกใช้ 3 แบบคือ 1. คำสั่ง while 2. คำสั่ง for 3. คำสั่ง do While statement รูปแบบ while วงเล็บเงื่อนไข ปีกกา ชุดคำสั่ง backslash loop body ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลาย ๆ คำสั่งอยู่ในปีกกา หรืออาจเป็นคำสั่งว่าง while เงื่อนไข backslash ระวัง infinity loop การวนซ้ำไม่รู้จบ การควบคุมการวนรอบ เงื่อนไขที่ใช้ในการวนรอบ สามารถมีการตรวจสอบได้ 2 ประเภทคือ 1. การนับจำนวนรอบด้วยตัวแปรควบคุม 2. การทำซ้ำหรือวนรอบจนกว่าเหตุการณ์ที่กำหนดบังเกิดขึ้น เราไม่อาจรู้จำนวนครั้งของการวนรอบที่แน่นอนได้ล่วงหน้า การหยุดการวนรอบถูกกำหนดด้วยเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง Control Loop ขั้นตอนที่จำเป็น คือการให้ค่าเริ่มต้นตัวแปรควบคุม การกำหนดเงื่อนไขที่ใช้ตรวจสอบ การปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุม ดังตัวอย่าง 1. จากตัวอย่างนี้ตัวแปรใดคือตัวแปรควบคุม 2. จำเป็นที่จะต้องรู้ค่า i และ n ก่อนที่จะสามารถประเมินเงื่อนไข i น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ 3. ตัวอย่างเช่น ถ้า use ใส่ค่า n เท่ากับ 0 4. จากตัวอย่างนี้ ตัวแปร sum ควรจะต้องมีการให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 ทำไม 5. สามารถจัดรูปแบบโครงสร้างการวนรอบได้หลายวิธีที่ให้ผลลัพธ์เหมือนกัน ดังตัวอย่างเช่น Event Control Loop จะทำชุดคำสั่งจนกระทั่งตัวแปรควบคุมมีค่าเท่ากับค่าเฉพาะที่กำหนด ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการหาผลรวมของชุดข้อมูลจำนวนเต็มบวก กำหนดค่าเฉพาะที่กำหนด อาจใช้ค่า -1 หรือ -9 แต่ไม่ควรใช้ค่าบวก 999 เพราะถึงแม้จะมีค่ามาก แต่ยังมีโอกาสที่จะเป็นข้อมูลจริงที่ต้องการใช้ในการประมวลผลก็ได้ ดังตัวอย่าง Finding minimum 1. รับค่า value ตัวแรก 2. กำหนดให้ min มีค่าเท่ากับ value ตัวแรกนี้ 3. Loop วงเล็บขณะที่ value ไม่เท่ากับ -1 ถ้า value น้อยกว่า min ให้ min เก็บค่า value ไว้แทนตัวเก่า รับค่า value ตัวต่อไป 4. แสดงค่า min ดังตัวอย่าง ข้อจำกัด โปรแกรมนี้ใช้เฉพาะเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษร Pattern of Nested Loop คือ Initialize inner loop while (inner loop condition inner loop processing and update ให้พิจารณาว่าลูปในโปรแกรมนี้จะเกิด infinity loop หรือไม่เพราะอะไร